Her Day วันของเธอ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2499 ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงคุยให้เคลียร์นี่นะคะตอนนี้ลูกสาวคนสวยก็นั่งอยู่กับ Daddy วีเรียบร้อยแล้วนะคะขอต้อนรับน้องมีเธอค่ะ สวัสดีค่ะนี่คนจุดประกายพาคุณพ่อเข้าวงการ
สวัสดีค่ะ นี่ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ20ค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
งั้นรู้คำตอบเลยอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่คือแบบแกรุ่นลูกฉันว่า
เป็นลูกได้เลยอะ
เป็นลูกเลยอะอืม
เดี๋ยวนะคือแอร์อยากรู้พอกระแสที่น้องมีเธออะ เขาเรียกว่าโพสต์รูปคุณพ่อลงไปอะ
เออ
มีคนเข้าใจผิดเยอะไหม
ก็ นิดหน่อยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจว่าเป็นพ่อลูกแต่ก็จะมีบางส่วนที่ว่าแบบว่าทักมาถามว่าเป็นพ่อลูกกันจริงๆเหรอคะประมาณนี้
ไม่เชื่อเพราะคุณพ่อหนุ่มมาก
อ่าฮะ จริงจริง
เนาะแต่พอย้อนกลับไปถึงชื่อดีกว่า ชื่อเก๋มากชื่อน้องมีเธอเมื่อ 20 ปีที่แล้วคุณพ่อเป็นคนตั้งน้องมีเธอชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
เออ เออ
โนเนมค่ะ
โนเน ม
no name คือ no name ที่คือไม่มีชื่ออะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมพ่อโนเนมสะกดยังไงนะคะพ่อ
KNOW
No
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 no ที่แปลว่ารู้
รู้
เออ no name เดี๋ยว
No name
ใช่
ที่มาที่ไปของมีเธอล่ะคะ
ก็ ก็ ไม่เชิงเป็นการตั้งนะเพราะว่าพี่ใช้วิธีออกแบบเพราะว่าเผื่อในอนาคตของเขานะชื่อมันก็เหมือนกับเป็น
อืม
สัญลักษณ์ของตัวเขาเองเป็นบุคลิกเขาเองอย่างหนึ่งก็ เลยใช้วิธีออกแบบว่าควรจะตั้งแบบไหนอะไรยังไง
อืม
ซึ่งช่วงเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีปัญหามากในเรื่องของชื่อนะครับเพราะว่า
อือหือ
ตอนเด็กๆอยู่อนุบาลอย่างเงี้ยเขาไปโรงเรียนแล้วกลับบ้านเขาจะมาร้องไห้
อืม
มาหาพ่ออยู่เรื่อยว่าทำไมพ่อตั้งชื่อหนูอย่างนี้
อืม
พี่ก็ถามว่าชื่อเล่นหรือชื่อจริงอะลูกเขาก็บอกทั้งสองชื่อเลย
อื
อืม
ม
เขาบอกทำไมต้องตั้งชื่อแบบนี้ด้วยเพราะว่าก็จะมีคนทักเขาตลอดเวลาไปโรงเรียนไม่ว่าครูหรือเพื่อนว่า
อือหือ
ชื่อเพราะว่าชื่อมันแปลกไงครับ
อ่าฮะ
อืม
เราก็กะว่าจะตั้งใจที่จะให้มันแปลกอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าชื่อเขาจริงๆถ้าจะพูดให้เต็มต้อง มีเธอคือมีเธออย่างเงี้ยคือมีเธอต้องทำท่าด้วยมีเธอมีเขา
อืม
อ๋ออ่า
คือผมใช้ความรู้สึกตั้งอะตอนนั้นน่ะ
อืม
ว่าโอเคเรามีเขา มาเป็นลูกแล้วนะก็คือมีเธอ
อ่าฮะ
อืม
แล้วทุกวันเนี้ยกับชื่อนี้ทั้งชื่อเล่นและชื่อจริงเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าแปลกดี
เอ้ยรักรู้สึกดีแล้วแบบเป็นเอกลักษณ์มาก
อ๋อ ไม่ค่อยมีใครซ้ำ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแม่อะแป๋วมีอยู่18
ใช่
ล้านคนแอร์ก็มีอีก24
ใช่ไหม
ล้านคนเหมือนกัน
เธอแล้วถ้าเกิดเป็นรุ่นเราตั้งอ่ะอย่างเขามีเธอเนี่ยถ้าเป็นฉันตั้งอาจจะแบบมี
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่คือชื่อเก๋มากอยากรู้ว่าคุณพ่อเนี่ยจริงๆเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงน้องมีเธอมาตั้งแต่5
อืม
ขวบเลย
อ่า
ครับ
อืม
ตั้งแต่4 ขวบกับ5 ขวบ
อือฮึอือฮึ
อืม
ครับ
คือหลายๆคนบอกเอ๊ะโตมากับคุณพ่อเด็กผู้หญิงอ่ะจะห้าวไหม
อ่ากากันไหมอ่ะเลี้ยง
เออ
คือเราเป็นผู้ชายเนาะเวลาที่เราเลี้ยงอะความเป็นแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างเช่นมีหลายๆคนทักเรื่องท่าเดินอ่ะผมจะเป็นคนเดินไม่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs>
เราเดินด้วยกันตลอดแล้วท่าเดินเขาจะออกเป็นผู้ชายผู้ชายก็ต้อง
เหรอ
อ๋อ
คอยปรับ
เหรอ
ไม่
ครับ
ใช่
รู้ตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะว่าผู้ชายเลี้ยงไม่เหมือนผู้หญิงเลี้ยงเนาะ
เออ
เลี้ยงเดี่ยวกับเลี้ยงเดี่ยวมันต่างกันเพราะว่า
อ่า
แม่เขาก็จะดูแลได้ทุกเรื่องเลยเรื่องของผู้หญิงด้วย
ค่ะ
แต่ว่าพี่ก็ต้องพยายามทำตัวให้เป็นเพื่อนเขาด้วยเพราะว่า เรื่องหลายๆเรื่องเขาจะได้มาปรึกษาเราได้
ค่ะ
อืม
ยกเว้นถ้าเรื่องของผู้หญิงเนี่ยก็โอเคปรึกษาเพื่อนสิปรึกษาแม่สิ
อืม
เพราะเขายังติดต่อกับแม่อยู่
อืม
ส่วนเรื่องทั่วๆไปที่เป็นเรื่องของผู้ชายเนี่ยพี่ก็จะให้ความเข้าใจความรู้ของผู้ชายให้กับเขาเพราะว่าในอนาคตของเขาอาจจะแต่งงานหรือมีคนมาจีบหรือมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะดูเผินๆเหมือนพี่ไม่ค่อยหวงแต่ว่าถ้าเราแสดงอาการหวงลูกมากเนี่ย
อือหือ
มีอะไรเนี่ยมีผู้ชายหรือคนมาชอบหรือมาอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่มาเล่าให้เราฟังไง
อือ
ก็
อืม
หือ
ต้องพยายามเนียนๆแอบถามหลอกถามไปแกล้งทำเป็นไม่สนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
เอองั้นพี่หลอกถามดีกว่าแล้วมีเธอมีแฟนแล้วยังอะคะ
อืม อุ๊ย
อ๋อไม่มีค่ะ
เอ๊ะพ่อนั่งอยู่ไม่กล้าบอกป่ะ
เอ้ยอ้าว <laughs> ไม่แต่อยากรู้มีเธอปรึกษาคุณพ่อหมดทุกเรื่องเลยไหมอยากรู้หนูปรึกษาอะไรบ้าง
ก็ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับว่าเออคนนี้ที่เข้ามาเขาคิดยังไงเพราะว่าคุณพ่อเป็นผู้ชายเขาก็จะรู้ไงคะว่า
เออ
ในมุมของผู้ชายคิดอะไรอยู่
อืม
เพราะว่าคุณพ่อก็เคยผ่านมาก่อน
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณพ่อเคยผ่านผู้ชายมาก่อน
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่อ๋อเหรอเหรอ
่ คุณพ่อก็เคยจีบสาวมาก่อนไงคุณพ่อก็จะได้มองในมุมของผู้ชายว่าคิดยัง
อ๋อ
<laughs> ใช่
ไงอย่างนี
อ๋ออ้ย่างนี้เนี่ย
เออ
เพราะว่า
แล้วคุณพ่อได้เคยพิจารณา
เออ
หนุ่มๆให้ลูกบ้างหรือยังล่ะคะ
ก็พิจารณา ก็จะให้ความเห็นเขาเพราะว่าหลังจากที่ แม่เขาเลิกไปแล้ว15 ปีที่ผ่านมาเขาก็จะเห็นช่วงระหว่างของแต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตผู้หญิงแต่ละคน
อืม อืม
ดีบ้างไม่ดีบ้างในส่วนที่ไม่ดีพี่ก็พยายามจะสอนเขาเสมอว่านิสัยพ่ออย่างเงี้ยดีไหมไม่ดี ก็ผู้ชายที่เข้ามาก็ดูพ่อเป็นตัวอย่างนะไอ้ตรงส่วนที่ไม่ดี
อืม
เพราะว่าเราก็มีส่วนที่ไม่ดีหลายครั้งที่เขาเห็นเขาก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
เขาจะแนะนำเขาว่าแบบนี้ไม่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนที่มาจีบหนูมาชอบหนูก็ต้องดูพ่อเป็นตัวอย่างในสิ่งที่ไม่ดีด้วย
อ
อือหือ
ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่ดี
ืม
อยากรู้ขึ้นมาเลยไม่ดียังไงมั่งเหรอคะ <laughs> เอาเฉยเลย
อ้าวพี่แป๋วคืออะไรอ่ะ
พอบอกส่วนที่ไม่ดีปุ๊บ แล้วไม่ดียังไงเหรอคะ
ก็บางครั้งเราเป็นคนที่ ไม่ ไม่ให้ความใส่ใจอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องของแม่เขาที่เขาเลิกไปเนี่ย
อืม
พี่ก็ดูแลแม่เขาได้ไม่ดีเพราะตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่เพิ่งจะเริ่มต้นสร้างฐานะ
ค่ะ
อืม
แล้วการดูแลก็อาจจะไม่ดีเพราะว่าเพิ่งเข้าไปเป็นผู้บริหารบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งก็
อือหือ
รายได้ก็ยังไม่เยอะ
ค่ะ
อืม
ก็ ให้เขาดูว่าเรื่องความรับผิดชอบของผู้ชายอาจจะต้องมี
อืม
ก็ให้หนูดูเขารับผิดชอบหนูไหม
อืม
ผู้ชายต้องแสดงตัวยังไงแสดงตนยังไงให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ support เราได้นะครับดูแลเราได้จริงๆประมาณนั้น
อืม
อื
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาหลายๆหลายๆครั้งผมก็
ม
ทำตัวไม่ดี
ค่ะ
เขาก็จะเห็นอยู่เขาจะคอยบอกทำไมพ่อทำอย่างนี้นั่นแหละเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ดี
อ๋
อ่า
แต่ไม่ขอบอกว่าไม่ดียังไง
อ
จริงๆมันก็คนเรามันก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งนั้นนะถูกไหมพี่แป๋วเนาะ
เออ จริงจริงจริง
มันเป็นความผิดพลาดหลายๆครั้ง
มัน ก็มีบ้างเป็นบทเรียนทำให้เราเนี่ยได้เอาไปปรับปรุงตัวเองไงถูกไหมอ่ะหนูอย่างหนูก็คือมีตัวอย่างแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคุณพ่อที่น้องมีเธอกับคุณพ่อสามารถพูดกันได้อย่างเปิดอก
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
อันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าอย่างเป็นเราอย่างเงี้ยไม่กล้า
ใช่
อย่างหนู
ใช่
อืมอืม
ก็จะไม่กล้าพ่อทำไมพ่อทำไม่กล้า
เขาคอมเมนต์เลยว่าทำอย่างนี้พ่อทำไม่ดีนะเขาก็
อืม อืม
เออ
คอมเมนต์เลย
อ่
คือน้อง
ก็เป็น
า
เป็นเด็กรุ่นใหม่อะ
ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เออทีนี้ ทีนี้อยากรู้อะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยมีเธอคุณพ่อเนี่ยเขาก็โด่งดังแล้วเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาของสาวๆอะแล้วมีเธอมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างล่ะ
อืม เออห่วงคุณพ่อไหมอ่ะคุณพ่อห่วงเราเราห่วงคุณพ่อไหม
เออ พ่อไม่ธรรมดาแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
จริงๆก็ไม่ห่วงค่ะแต่ว่าจะคอยสแกนคนที่เข้ามาค่ะพ่อว่า
หุยสแกนเหมือนกันแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วมีเธอสแกนมีกติกายังไงบ้างเออเขาคนนั้นต้องเป็นยังไง
นี่ อืม
ก็ จริงใจค่ะถ้าสมมุติว่าเขา อยากจะคบพ่อจริงเขารักพ่อเขาก็ต้องรักหนูด้วย
อืมถูก
ถูก
ใช่ค่ะ
พี่รักหนูนะ
อ่ะเดี๋ยว
ยังเหรอคะโอเคโอเคโอเคค่ะ
พี่แป๋วคะ คุณพ่อเขามีคนคุยอยู่แล้วค่ะใจเย็นๆต่อคิวค่ะ
โอ้ลืมค่ะลืมค่ะโอเคโอเคลืม
ถูกต้องเขาต้องรักทั้งคู่ถูกไหม
อ่าอ่าโอเค
อืม
แล้วคิดว่า
อะไรไงอีก
เออมีอะไรอีกไหม
เออเอออยากรู้
ก็หลักๆก็มีแค่นี้แหละค่ะ
อืมก็คือรักพ่อก็คือต้องรักหนูด้วย
อือหือ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะเอาไง
อยากรู้หนูคิดว่าคุณพ่อเราเนี่ยมีเสน่ห์ยังไงบ้าง
เออ
มีเสน่ห์ยังไงบ้างก็อาจจะดู smart การแต่งตัวดีคือแกแต่งเป็นคนชอบแต่งตัวแต่งตัวเป็นประมาณนี้นะคะ
อืม
หนูรู้ไหมว่าเนี่ยที่หนูเอาลงโซเชียลคุณพ่อถอดเสื้อนี่สาวๆกรี๊ดกราดเป็นเพราะหนูเลยนะมีเธอ
<laughs> อันนี้ใครเป็นคนออกแบบให้คุณพ่อหรือเปล่าว่าพ่อต้องถอดเสื้อ
เออ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะคือถ่ายตอนแรกถ่ายบังเอิญแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เออ อ๋
อืม
ใช่ไม่ได้ตั้งใจเลยใช่
อเป็นช็อตธรรมชาติ
แต่ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพอคุณพ่อใส่เสื้อปุ๊บคนก็จะคอมเมนต์เข้ามาคุณพ่อถอดเสื้อหน่อยได้ไหมคะมีไหมลูก
ใช่
มีค่ะ
เห็นไหม โซเชียลโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้
อ่ะ <coughs> บอกให้พี่ฟังหน่อยสิคะว่าหนูภูมิใจในตัวคุณพ่อยังไงบ้าง
อืม
ก็ ตรงที่คุณพ่อเป็นคนที่ เปิดกว้างอะค่ะเวลาเราไปปรึกษาอะไรคุณพ่อก็จะไม่เคยว่าเลย
อือหือ
อืม
อืม
ใช่มันทำให้รู้สึกว่า เออโชคดีที่มีคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะให้กำลังใจตลอด
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะแต่ไม่เคยว่าเลยไม่เคยซ้ำเติม
อืม น่ารัก
คือเราไม่เคยรู้สึกว่าเราขาดอะไรในชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
คือมีคุณพ่อคนเดียวแล้วก็เติมเต็มทุกอย่างได้
ใช่ค่ะ
เอาล่ะหลายๆคนคงอยากติดตามน้องมีเธอแล้วก็คุณพ่อวีนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม Instagram ของคุณพ่อได้เลย
ค่ะ
นี่นะคะ I am ภาสวีนะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะภาสวีลบอุทัยแล้วก็ใน TikTok มีเธอ
เนี่ยฮะ
สามารถเข้าไปดูได้เลยในวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆทำให้เราได้เห็นความอบอุ่นในครอบครัว แล้วก็ช่องว่างระหว่างวัยในครอบครัวนี้ไม่มีเลย ขอขอบคุณพ่อวีแล้วก็น้องมีเธอมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ จาก The Lavender ค่ะ
นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวรายการบ่ายนี้มีคำตอบค่ะ ก็จะพูดคุยกับกองทุนการอบรมแห่งชาติด้วยนะคะ และช่วงนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือภาพ